สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยูเครนได้ออกมาเปิดเผยว่า พวกเขาสามารถทำลายระบบต่อต้านอากาศยาน S สี่ร้อย ของรัสเซียระบบหนึ่งซึ่งประจำการอยู่ในแหลมไครเมียดินแดนที่รัสเซียนั้นผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนในปี สองพันสิบสี่ พร้อมเชื่อว่าความสำเร็จดังกล่าวสร้างความเสียหายแก่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียมีการรายงานข่าวนะครับว่าตอนเวลา สิบนาฬิกาได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นและมีการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยไกลและพิสัยกลางของรัสเซียนั่นก็คือ S สี่ร้อย กระทรวงกลาโหมยูเครนระบุบนสื่อสังคมออนไลน์พร้อมกับเผยแพร่คลิปวิดีโอหนึ่งซึ่งเป็นภาพเหตุระเบิดครั้งใหญ่กลุ่มควันขนาดใหญ่ลอยพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ากระทรวงกลาโหมยูเครนระบุต่อมาว่าเหตุระเบิดเกิดขึ้นใกล้กับหมู่บ้านโอเลนิฟาใกล้แหลมทาคานคุสและทำลายระบบดังกล่าวโดยขีปนาวุธและบุคลากรประจำระบบพร้อมด้วยว่ามันก่อความเสียหายอย่างเจ็บปวดแก่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียอ้างอิงตามรายงานข่าวเมื่อหลายปีก่อนนั้นระบุว่าระบบ S สี่ร้อย หรือที่นาโต้เรียกว่า เอส เอ สองหนึ่ง Growler มีความต่างจากระบบ เอส สามร้อย ที่ควบคุมต่างๆก้าวหน้ามากกว่ายิงได้ระยะทางไกลกว่านอกจากนี้รัสเซียยังคงเคลมด้วยว่า S สี่ร้อย สามารถยิงต่อสู้อากาศยานได้ทุกชนิดและทุกประเภทตั้งแต่เครื่องบิน บี ห้าสิบสอง ไปจนถึงเครื่องบินล่องหนยุคที่ ห้า ในปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning เครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์รุ่นล่าสุดของสหรัฐคือ บี ทู ไปจนถึงขีปนาวุธโจมตีข้ามทวีปและยังสามารถล็อกเป้าหมายได้หลายสิบเป้าหมายในเวลาเดียวกันอีกด้วย ถึงแม้ว่า S สี่ร้อย และ S สามร้อย จะเป็นระบบป้องกันภัยในยามที่ถูกโจมตีทางอากาศด้วยจรวดที่ยิงจากอากาศยานเรือรบหรือว่าเรือดำน้ำหรือโจมตีด้วยจรวดระยะไกลรวมทั้งด้วยขีปนาวุธข้ามทวีปก็ตามแต่โลกตะวันตกเกรงว่าด้วยระบบนำวิถีที่ก้าวหน้ารัสเซียสามารถทำให้จรวดพื้นสู่อากาศทั้งสองระบบนี้เป็นแบบพื้นสู่พื้นคือทำลายเป้าหมายในภาคพื้นดินได้เช่นเดียวกันยังไม่มีความเห็นออกมาจากฝ่ายรัสเซียนะครับแต่บรรดาบล็อกเกอร์ทหารชาวรัสเซียมองว่าเหตุโจมตีระบบต่อต้านอากาศยาน S สี่ร้อย ได้ตอกย้ำให้เห็นถึงข้อบกพร่องต่างๆในศักยภาพของการป้องกันตนเองของรัสเซียในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับว่าตอนนี้เนี่ยครับพวกเขาสามารถทำลายเรือของยูเครนสองลำในทะเลดำด้วยนะครับนั่นก็คือฝั่งของรัสเซียเองแต่ว่าอินฟลูเอนเซอร์อย่างช่อง Telegram ไรบ้าเนี่ยนะครับก็บอกว่าแผนการดังกล่าวนั้นยังไม่เพียงพอเราจำเป็นต้องเอาชนะกองเรือยูเครนทั้งหมดอย่างเป็นระบบและด้วยเหตุนี้มันจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงในองค์กรของกองทัพเรือรัสเซียในขณะที่ทางด้านช่อง Telegram อย่างวอเอนเนียออสเวนโดมิเทลนะครับก็ให้ความเห็นว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นนั้นค่อนข้างที่จะก่อคำถามเกี่ยวกับคุณภาพของระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับว่าตกลงแล้วมันสามารถที่จะคุ้มครองแคว้นหนึ่งได้หรือไม่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยครับตอนนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นก็กลายเป็นว่าฝั่งของยูเครนนั้นออกมาเย้ยหยันไปฝั่งรัสเซียนะครับไหนบอกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศนั้นเนี่ยเป็นระบบป้องกันภัยที่ทรงคุณภาพแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนั้นก็ถูกทางด้านยูเครนนั้นลอบทำลายได้อย่างง่ายดายนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นได้ติดตามนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ